ดีคุณผู้ชม ทุกท่าน นะครับโคตรร้อนเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ไม่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรคุณผู้ชมเกมมันไม่มีเล่นแล้ว <laughs> จริงๆเล่นเกมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับผมเกมสนุกสนุกหาหมดแล้วเออ หาอะไรทำดีอ่ะ
อ่าขออนุญาตเซเว่นนะครับผมอ่าเมื่อกี้โทรศัพท์แบตหมดนะเอ้ยอาบน้ำด้วย <laughs> เอาเป็นเปิดรายการใหม่เลยกันเอาเป็นช่วงใหม่เลยนะช่วงช่วงใหม่เลยไม่ใช่แบบหมด autopilot แล้วนะเฮ้ยเอางี้ไหม เราจะสุ่มเกมเราจะปิดตาแล้วเราจะสุ่มเกมเอาไปเราปิดตาแล้วเราจะสุ่มแบบ Roblox มาเล่นโอเคไหมนะเดี๋ยวผมจะทำการถอดแว่นนะถอดแว่นแล้วปิดตาอ่าหลับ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 ตานะปิดตานะอ่าเลือกเลือกอ่ะ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอ่ะ World War Beta อ่าผมไม่รู้นะไม่เคยเล่นมันแบบอะไรไม่รู้นะเว้ยมันแบบยิงปืน ปัง โดนไหมไม่โดน กดเลยนอนกดนอนได้ปะ ตอนนี้ตอนนี้อ่า เราอยู่ในสงครามโลกเราต้องไปยึดใช่ไหมน่าจะต้องยึด ปาบไม่รู้ยิงกดไปก่อน ไม่รู้ยิงกดไปก่อน ปาบปาบ ปาบอุ้ยอุ้ยห้าห้า ปาบ อะไรวะกูยิงไม่โดนเลยเหรออ่าเราเป็น หน่วยหน่วย sniper นะครับผมเราเป็นหน่วย sniper แตกเลยโอ้ เอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาไม่ตายโอ้ เออเออเออ เออเออ หลังเข้าหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าฮัลโหล เราไม่มี scope คุณผู้ชม อะไรวะ เล็งยากยาก วู้เอาใหม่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 เกมอื่นเกมอื่นวู้ไม่ไม่นุกวะไม่นุกเลยโอ้ อะไรวะไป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 ปิดตานะปิดตานะตาเลือกนะอ่าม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 า อันนี้ เอาลองดูนะ เออจะสนุกหรือเปล่าไม่รู้ลองดูกำลังเริ่มเหรอเริ่มอะไรอ่ะ อ้าว
Yo, why is you playing me, yo? My O G. No, I ain't no my. Run your pockets, yo. For what?
อะไรอ่ะเลือกเมาส์ อะไร ออกออกออกอุ้ยไม่หนุกเลย เอาใหม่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 อ่าปิดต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 าเลือกอ่ะอ่าอีกสักเกมนะ นี่ เฮ้ย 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 เอาดิอ่าน่าจะสนุกกันนะอันเนี้ยน่าจะสนุกอยู่เนาะเป็นยังไงเอ่ยไม่รู้ โปรดรอผู้พิพากษาเลือก อืม อุ้ยนี่มีให้เลือกด้วย ขอโทษเราไปอนุญาตให้ เราไปอนุญาตให้ที่โรงเรียน ไม่อย่างไม่เรียนเลย เฮ้ยเฮ้ย เออมันก็ต้องมันก็ต้อง ปล้นเออมันก็ต้องปล้น <laughs> เออ เออเออเออเอาคืออะไรอะให้เลือกเหรอ ไม่ไม่รู้อะดิ ปล้นปล้นปล้น ปล้น ต้องปล้นเท่านั้น <laughs> โอ้การมีวันที่เลวร้ายอะไร อะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเล่นไม่เป็น ไม่เคยเล่นสำหรับวันเกิดของฉันฉันต้องการ อะไรเดี๋ยว อืมเขียนสงคราม <laughs> อ่าสงครามเขียนสงครามเออสงครามเออ <laughs> มันฝรั่งอะไรมันฝรั่งอะไรแมว เออ ไอ้ต้องการเขตสงครามเออดิ โอ้ ทางเลือกของผู้พิพากษาการฆ่าคนตายโดย โอ้ บทรอผู้พิพากษา อ่าฉันไม่รู้มันยากแต่เราควรพิจารณาบ้างไหม อืม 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 อ่า อ่าสิบสองอันนี้แล้วกันอ่ามันอะไรไม่รู้ <laughs> มันน่ากดดีเอา เอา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  ปลดผู้สูงเอ้ยปลดปลด ปลดผู้สูงอายุใครกดวะ ไปทุกปลดปลดผู้สูงอายุ ทางเลือกเป็นผู้พิพากษา ปล้นผู้สูงอายุเอ้ยมาตะกดีดิ โอ้ออกออกออกหาเสื้อใหม่หาเสื้อใหม่กันขอเสื้อใหม่นะขอเสื้อใหม่นะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุกอันนี้สนุกอันเมห้องตายเด่นอ่า สิ่งสุดท้ายที่จะเห็นเห็นในห้อง อะไรอ่ะโอ้มันเป็นไพ่เรื่องนี้นี่เองคนพาน ไม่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 มีสิทธิ์โอ้ไม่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  โอ้ กางเกงอ่ะ โอ้ เห็นกางเกงอ่ะ สิ่งสุดท้ายที่คาดหวังจะเห็นมึงเห็นกางเกงเหรอแป๊บนึงเดี๋ยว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 รอมันอันนี้ก่อน สิ่งที่ คาดหวัง เอาเอาเอากางเกงแล้วกัน เย้สิ่งสุดท้ายที่กูเลือกกูเลือกกางเกง อ่าโอเคมาคนนี้นะคนนี้ ชื่อนาสองสามหนึ่งเจ็ดอะไรวะ เราจะไม่มีน้ำมะนาวแต่เรามี น้ำ เป็น เป็นนมหมดเยอะ กูจะโดน YouTube แบนไปไหนเนี่ย เราเราอาจไม่มีน้ำมะนาวแต่เรามีน้ำ เหี้ยแม่ง นมหมดเยอะ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว โอ้ยแย่ว่ะ เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เลือกอะไรวะลืมดูนมหมดอายุเหรอใช่ไหม เอออะไรวะ โอ้ โอ้ อันนี้อ่า โอ้เอาเอา โอ้มนุษย์ <laughs> เอ้ยกระเท้าเลย ไม่เอาไม่เอา กระเท้าเลยไม่เอา สงสารโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันต้องโอ้มนุษย์ดิ มันต้องโอ้มนุษย์ดิเอาโทรหาตำรวจอะไรอะไร จับเป็นตลอดชีวิต <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมนุษย์มนุษย์มนุษย์ มนุษย์มนุษย์เออ เอออาฮ่านั่น บวกหนึ่งครับผมโอ้มนุษย์อุ้ยเมื่อกี้เราอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลือกละ อ่าวันหยุดแทน ปู่เคยพูดว่าโอ้ <laughs> อ่ามันต้องมีอะไรฮาๆมาแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวเพิ่มมันเรื่องมากัน รอดูนะครับผม อ่า พ่อ ปู่เคยพูดว่า โอ้พ่อง ไอ้นี่มันเรื่องยากทำไมของกูไม่มีแต่อย่างงี้วะ ผมสีเท้าเหรอนิ้วเท้าเหรอ ปู่เคยพูดว่า พ่อง อ่าให้ไปให้ไปให้ไป ไม่มีเลยหาเรื่องกับผู้ชม เดี๋ยวก่อนคุณสามารถกินได้ไหมกินอะไรอ่ะ กิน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 อเมริกา กินอเมริกา กินอะไรอ่ะเออเราเอาเลือกอเมริกาให้มันนะเมื่อกี้ มาดูกัน กูเสือบ้านวิแม่แม่แม่มันวันขอบคุณพระเจ้าอะไรอ่ะ กินได้ไหม กินได้ไหมกินอะไรอ่ะ เอ้ยกินอเมริกาดิเอ้ย เราต้องกินอเมริกาแล้วครับผม กินน้ำเหี้ยอะไร เอากินไดโนเสาร์เหรอ เอ้ย เอากินอเมริกาดิอยู่อะไรวะคนเรา มะเขือเทศชีสอะไรไม่อร่อยโอ้มะเขือเทศชีสลายโอ้มะเขือเทศชีสลายโอ้มะเขือเทศชีสลาย โอเคนะครับผมคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม